ตอนนี้เราก็มาถึงวัดศรีดอนมูลแล้วนะครับ จะมีที่จอดรถอยู่ด้านหน้าวัดเลยนะ ถ้าใครแบบว่า เอ่อเอารถยนต์มาก็จอดบริเวณด้านหน้าวัดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนี้สิ เขาเข้าตรงนี้เปล่า เออเข้าไปเลย อ๋อ นี่ไง วัดศรีดอนมูลที่เขาอุโบสถสวยๆอ่ะ นี่ โอ้ยเงียบดีเนาะคนไม่ค่อยเยอะ เออต้องมาอย่างนี้แหละวันที่ ใหญ่มากทุกคนดูดิ สวยมาก แล้วพื้นเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบตาอย่างนี้ด้วยนะไม่ได้เป็นรูปนะทำเป็นของจริงเลยนะเนี่ยเป็นพื้นแบบทำเป็นรูปแบบ แกะอย่างสวยให้ดูตรงนี้ต่อ ดูด้านข้าง มีด้านข้างนั่นอะไรด้วย นี่ วัดศรีดอนมูลนะครับ โอ้เดินมาก็ไกลแล้วนี่เห็นไหม ใหญ่มาก เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ ให้ดู บรรยากาศ โอ้โห พระพุทธรูปองค์ใหญ่ สาธุ โอ้โห นี่ไงอยู่ตรงนี้ สาธุสาธุ อันนี้คือด้านข้างนะครับเขามีแบบด้านข้างด้าน ด้านนี้ด้วย เราพาเดินดู ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแบบบ่ายแล้ว บ่ายสองแล้วมั้ง แต่คนน้อย คนน้อยๆนี่แหละดีถ่ายรูปสวย ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปด้านด้านหน้าตรงประตูนะครับ พาไปดูแบบมุมไกลอีกรอบหนึ่ง นี่ด้านข้าง เสาแต่ละต้นก็สวยๆทั้งนั้นเลยคือแบบ โอ้ต้องมาดูด้วยตาตัวเองอยู่ที่อำเภอสารภีนะทุกคนสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อวัดศรีดอนมูลนะครับ อาจจะลองไป ดูฝั่งด้านนี้ ดูดิ สวยมากเลยเนาะ ยอด บรรยากาศ เดี๋ยวพาออกไปเดินดูด้านนี้นะครับอันนี้เขาก็กำลังมีการก่อสร้างแบบศาลาการประเรียนอะไรต่างๆอยู่ซึ่ง ยิ่งใหญ่มากด้านหลังก็มี อันนี้จะเป็นแบบด้านหลังสุดแล้วล่ะ นี่นะ โอ้ สวยมากเลยเนาะ เจดีย์เก้าคณาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน สวยมาก เจดีย์เก้าคณาจารย์อุจจาร้อนไหมเนี่ย ชิบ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  ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสวยมาก ถ้าใครมีเวลานะอย่าลืมมาที่วัดศรีดอนมูล เอ่ออยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ สวยสวยสวย ยิ่งใหญ่มากแบบ อาคารใหญ่มาก บริเวณด้านนอกก็มีจุดให้เรานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย <laughs> นะ มีเก้าอี้นั่งเล่นอะไรทั่วๆไปตามอัธยาศัยได้เลย ซื้อน้ำกิน คาดว่าแบบบางวันเขาอาจจะเยอะแต่บางวันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนี่ยเห็นไหม สวยมากก็จะเป็นแบบว่า ธรรมชาติหน่อย เดี๋ยวฉันก็จะเดินออกไปด้านหน้านะฮะ ไปไหว้พระแล้วก็ เตรียมตัวกลับเข้าไปใน เมืองเชียงใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็ นอนในเมือง นี่เลย บรรยากาศดีมากเลย แล้วคือเขามีแบบ เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลสวนด้วยนะ เจ้าหน้าที่มาดูแลสวนรดน้ำทำนู่นทำนี่ เขามีเจ้าหน้าที่แต่ละ แต่ละส่วนอย่างนี้เนาะ อลังการมาก อุ๊ย ด้านนี้ นี่ โอ้โห มีความปังฝั่งด้านนี้ <laughs> สวยมาก
ที่อยู่ด้านหน้านะครับตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติตามแบบอย่างประเพณีโบราณการใส่พานครูนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านนำชุดลงหน้าทองนะครับไปนั่งที่โต๊ะ ที่ท่านแก่
พี่น้องจะทำบุญจะลงหน้าหน้าทองนะครับก็บูชาดอกไม้เชิญชื่อครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็มากันนะ ที่ลานบุญได้เลยนะครับ
ออกมาแล้ววิด้านหน้าด้านหน้าเขามีคาเฟ่ด้วยนะ <laughs> มีมีคาเฟ่มีคาเฟ่แล้วก็มีของกิน มีร้านอาหาร วันนี้คาเฟ่แบบเล็กๆอยู่ตรงนี้ อุ้ยแต่ว่าเราก็กินแบบน้ำไปเยอะมากแล้วนะ เนี่ย นี่แบบคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารัก คือถ้าใครมาวัดอะก็มาได้แปดโมงถึงห้าโมงเย็น แต่ว่าเราจะไปในเมืองอะทุกคน จะไม่ได้กินแล้ว กินมาสองแก้วละกาแฟ เอาบรรยากาศประมาณนี้นะครับสำหรับ ถ้าใคร อยากไหว้พระ มาได้เลยนี่วัดศรีดอนวัดศรีดอนมูลตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ search Google มา <laughs> ห่างจากในเมืองประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า กิโลประมาณนี้นะครับ bye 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 เจอกันเจอ